คลิปก็บ่ได้ลงดอกจ้าก็เลยสิอัปเดตเฮ็ดเฮ็ดบ้านเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดบ้านบ่แล้วง่ายจ้าคือสิ เป็นเดือนพุ่นล่ะรัตติ้เฮ็ดเบิดหลังเลยจ้าทาสงทาสีเฮ็ดห้องนงห้องน้ำให้ลูกชายเฮ็ดห้องครัวขยายห้องครัวใหม่ขยายห้องนอนใหม่บ่แล้วง่ายดอกจ้า ก็เลยอัปเดตหาคลิปลงจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ อืมเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ อัปเดตทำบ้านจ้ะทุกคนบ่มีเวลาเลยพวกล่ะ จักหยังเป็นหยังจ้ะ บ่มีเวลาฮอดลงคลิป เฮ็ดห้องครัวใหม่จ้ะขยายห้องครัวใหม่เพิ่น ใส่ ทุบ เฮ็ดบ้านใหม่หลายหม้อง ก็เลยบ่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวสิอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดห้อง นอน เฮ็ดห้องครัว ข้างหน้าก็เฮ็ดห้องน้ำให้ลูกชายใหม่จ้ะ เฮ้ยสภาพบ้านข่อยก็เป็นจั่งซี้เนาะ สำบายดีสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ รัตติ้อั่น ไลฟ์ก็บ่ได้ไลฟ์คลิปก็บ่ได้ลงบ่มีแนวสิลง <laughs> เสียงดังจ้าสุผู้สุคนจ้า บ่แล้วง่ายดอกอีกเป็น เดือนพู้นล่ะรัตติ้คิดว่า โอเคเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ้า ทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านจ้ะเด้อ รกบ่มีหม้องสิย่าง ก็เลยบ่มีเวลาฮอดเฮ็ดคอกเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะ รกแรงหลาย เฮ็ดห้องน้ำให้ลูกใหม่ ห้องน้ำลูกชาย หน้าบอกหน้าบ้าน เต็มไปด้วยวัสดุก่อสร้างเลยจ้ะ ก็เลยบ่มีคลิปลง ก็เลยจะมาอัปเดตให้ดู ลายกระเบื้องข้างนอก ของรัตติ้ลูกชายเลือกได้จ้ะเด้อนี่ไว้แต่ ไปถืออิหยังก่อ ยาสูบบ่เป็นหยังดอกจักหยังเป็นหยัง <laughs> โอ้ยรกคักจ้าเรือนจ้า แล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ ต้นไม้ข้อยไปเบิดแล้วบ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดใหม่ อืมได้จักนาทีแล้วบ่ บ่มีคลิปลง ถ่ายเรือนถ่ายซานให้เบิ่ง มัน รกอื้อคืออยู่จ้าพู้นน่ะ <laughs> บ่เป็นหยังเฮ็ดเฮ็ดบ้านเนาะจ้ะเนาะ รกก็บ่เป็นหยัง ซื้อสุขภัณฑ์มาให้ลูก สุขภัณฑ์ บ่ทันได้ใส่ดอกจ้า ช่างปูกระเบื้องก่อนจั่งค่อยใส่
ให้อยู่ตรงสูง
ดอกไม้ไปซื้อมางามๆเก็บเอ้ยบ่แม่นดอกไม้ต้นไม้จ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆว่าไปฮอดไสฮอดไสนะจ๊ะเนาะ รัตติ้เฮ็ดบ้านโดนหลาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับวิดีโอคลิปนี้เด้อ อากาศแจ่มใสจ้ามื้อนี้ อากาศดีแจ่มใสจ้า บ๊ายบาย